สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลล์หนึ่งอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะเซลล์หนึ่งจะมาทำ flash sale นะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ Isuzu D-Max นะคะกับรถปี 2013 นะคะ ลูกค้าค่ะนะบอกเลยคันนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะคะสำหรับคันนี้นะบอกเลยลดกันไปเลย 20,000 นะเดิมตั้งขายอยู่ที่ 319,000 บาท วันนี้มาจัด flash sale พิเศษเลยนะคะ 299,000 บาทนะคะ มาพร้อมกับราคาผ่อนนะคะ 5,684 งวดนะคะ พร้อมวิ่งนะคะนะแล้วที่สำคัญนะคะ
Okay.
ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะคะ มากับความสูงได้มาตรฐาน2เมตร10นะคะ มาดูรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นี่นะเอารถดีๆนะคะ มาทำ flash sale ให้กับลูกค้านะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 2.5S นะคะ ลูกค้านะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ
Okay.
เบาะหนังนะคะ พร้อมวิ่งงานนะคะ ลูกค้านะ กับความสูงของตู้นะคะ2เมตร10นะคะ มาดูกันนะคะว่ารถของเราจะเดิมหรือเปล่านะคะ ลูกค้านะเม็ดอาร์คเรียงสวยๆอย่างนี้นะคะ ลูกค้านะการันตีความเดิมกันไปเลยนะคะสำหรับรถที่โตรถดีนะคะ ของเราเน้นย้ำกันไปเลยนะคะว่าน็อตไม่มีขยับนะคะ มาดูกันนะคะ ลูกค้านะน็อตยึดฝากระโปรงของเรานะคะ ไม่มีรอยขยับน็อตแก้มไม่มีรอยขยับแผ่นเพจตึงๆอย่างนี้นะคะ ลูกค้าค่ะนะของเรานะคะ การันตีความเดิมกันไปเลยนะคะสำหรับรถที่โตรถดีนะคะสำหรับคันนี้นะคะเซลล์หนึ่งฝากอีกรอบหนึ่งนะคะ กับรถตู้ทึบความสูงได้มาตรฐานนะคะ วันนี้เราขายเพียง 299,000 บาทนะคะ คันนี้ผ่อนต่อเดือน 5,600 บาท 84 งวด และที่สำคัญนะคะ ออกรถที่โตรถดี เราให้ลูกค้าฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากติดตามนะครับ เราโตรถดีผ่านช่องทางนะครับ YouTube นะครับ เป็นประโยชน์แก่ผู้บริโภคนะครับนะ ก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ